พี่น้องเพื่อนๆท้องฟ้า ท้องฟ้าอันนั้นครึ้มฝนเศร้าตกเนี่ย มาทางผีผัดสายไฟบ้านนี้ ไปพาพี่น้องมาเบิ่งเขา ไก่สิได้เกี่ยวแล้วสุกบ่ทันกัน ข้างแห้งบ่ได้ปล่อยดอกมีไฟเนาะบ่มีข่วยลำ แม่นบ่ โอ้ยแม่นแม่นแม่น ผ่านได้ผ่านได้เอ้ยบ่เป็นหยัง นี่เท่าพี่น้องนะ เขาว่า มันสิบ่ทันนกแล้ว นกมันหลายหุ่นห้องไปแซวๆอยู่ นั่น มันใส่น้ำนมละตัวนี้ เหลืองแล้วเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เหลืองแล้ว อีกบ่ดนดอกสิได้เกี่ยวจานพี่น้องเพื่อนๆ เขา เขานี่พี่น้องเห็นบ่ เหลืองแล้วเนาะจ้ะเนาะ เหลืองแห้งแล้ว สิมาเหลืองแต่หมองนี้ละ ผีข้างผีก็ อันนี้ไม่ ตัดตัดไม่เด้อพี่น้องเพื่อนๆนี่ตัดมันก็คือกันกับข้าวมากานี่บานนี่โอ้ บ่ทอกันเลยบ่ทันกัน อุ้ยหอมผักขะแยงก็มีหลายตัวจ้ะเพื่อนๆหอมผักขะแยง พี่เลาะมาทางปีอีกคนจ้ะ โอ้ ท้องฟ้าคือฝนตกพี่น้องฝนตกลิ้น พี่ ย่างมาพี่ก่อน มาเบิ่งเขาพี่จ้ะ เขาทางพี่ เบ้ยหมองเขียวกับเขียวหมองบ่เขียวกับ เหลืองแน่ล่ะ นี่ อุ๊ยน้ำมีแซ่ฝนตกมามีน้ำแน่อยู่ตัวละ อุ้ยผักขะแยงพี่น้องผู้ใดอยาก อยากแกงหน่อไม้มาเก็บเอาเด้อผู้ใดแกงหน่อไม้มาเก็บเอาเด้อหอมผักขะแยงคือหลายแถว มันมีน้ำจ้ะบ่บ่ได้ลงผักขะแยงผักขะแยงในน้ำ โอ้เพิ่นสิได้กินข้าวใหม่แล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> ข้าวใหม่จะได้กินแล้ว บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง หลายอันนั้น มื้อละคลิปยาวบ่ได้ลง มีแต่ไปก็ไป เมื่อวานก็ไป เที่ยงจะค่อยได้มาพี่น้องเพื่อนๆมาก็ฝนตก ฝนตกอันนั้นลัดน้ำทาง แข่งฝนมายังแต่อันนั้น สิพารถล่ม มันเปียก นี่แหละเช้านี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เนาะจ้ะเนาะเขาเนาะรอเบิ่งไปสนุกสิล่ะพี่น้องเพื่อน ก็ได้ยินเพิ่นว่าวันที่ใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิส่งเครื่องมือการสร้างรายได้มันสิแม่นบ่ล่ะจ้ะเพื่อนๆขอเป็นผู้โชคดีแน่ก็ไข่เนาะเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าเพื่อนๆคือสิได้อยู่ดอก ก็ต้องรอเนาะจ้ะเนาะรอ รออันหัวหน้าเพิ่นสิ ส่งมาให้ วันนี้ก็คิดฮอดพี่น้องเพื่อนๆคือเก่านั่นล่ะ มาหาพี่น้องเพื่อนๆ พามาเบิ่งเขา พาเบิ่งเขางามนำ ทั้งงามทั้งขี้ลายสมกัน พี่น้องเอ้ย สุปูสุปุ๋ยอยู่ ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศนำกันส่ำนี้เด้อจ้าเพื่อนๆเด้ออยู่ดีมีแฮงกันคน บ๊ายบายจ้า